เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง กยท.ยื่นกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทย ทบทวนหลักเกณฑ์ภาษีที่ดินสวนยาง เสนอปรับขั้นต่ำนะคะที่ ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะกยท.ผลักดันทบทวนเก็บภาษีที่ดินสวนยาง เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ส่งต่อกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยพิจารณาใหม่นะคะกำหนดอัตราขั้นต่ำสวนยาง ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่ สอดคล้องพรบกยท.และหลักการปลูกสร้างสวนยางแบบผสมผสาน ล่าสุดนายณกร ตรรกวิรพัฒน์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้แจ้งว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากยท.ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยางพารา ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งก็ได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือสปกสนะคะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือสสก กรมส่งเสริมการเกษตร หรือกสศ และกรมวิชาการเกษตร หรือกวก เพื่อเร่งหาแนวทางแก้ไขนะคะ และเสนอให้มีการทบทวนประกาศกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทย เรื่องหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมฉบับที่สอง ประกาศในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่ประชุมมีความเห็นชอบร่วมกันว่าการกำหนดอัตราขั้นต่ำของการประกอบการเกษตรต่อไร่ของยางพารานะคะจำนวน แปดสิบ ต้นต่อไร่นั้นไม่สอดคล้องกับนิยามคำว่าสวนยางและสภาพความเป็นจริง ทั้งยังสร้างภาระเพิ่มให้กับชาวสวนยาง ควรมีการทบทวนประกาศดังกล่าว โดยเสนอให้พิจารณากำหนดอัตราขั้นต่ำของการประกอบการเกษตรต่อไร่ของยางพารา อยู่ที่จำนวน ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่นะคะ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปัจจุบัน และในปัจจุบันเกษตรกรเองมีการปรับปรุงรูปแบบการปลูกสร้างสวนยางแบบสวนยางยั่งยืน หรือเกษตรผสมผสานนะคะ จำนวนต้นยางต่อไร่จึงลดลง เพื่อปลูกพืชอื่นด้วย ซึ่งจะเร่งนำเรื่องนี้ เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงนาม เพื่อเสนอกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทย เพื่อแก้ไขหลักเกณฑ์ต่อไปนะคะ กยท.ในฐานะหน่วยงานหลักด้านยางพารา เร่งบูรณาการกับทุกหน่วยงาน แก้ไขปัญหานี้เต็มที่ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางไม่ให้ต้องแบกรับภาระเพิ่มขึ้นไปอีก เชื่อว่าทุกฝ่ายมีความเข้าใจ และจะร่วมมือกันช่วยดูแลไม่ให้เกิดผลกระทบกับเกษตรกรอย่างแน่นอน ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้แจ้งอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง